แต่ต้นไม้ต้นนี้แปลกที่จังหวัดสุโขทัยเขาบอกว่ามีคนไปเจอกับต้นมะยม
หือ
ต้นมะยมแปลกยังไงก็ใบมันเป็นมะยมใบด่างอ่ะ
ยังไงอะ โอ้โฮ
มะยมด่าง
ใช่คุณถามว่าแปลกไหมแปลกแต่มีไหมก็มี
แปลกสิ อา
เออ
อ่ะเล่าให้ฟังมะยมแปลกต้นนี้ปลูกไว้ที่บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง นะคะเป็นบ้านของยายอีทก็คือนางอุดมศรีปริมาณอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ที่ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจ้ะต้นนี้สูงใหญ่นะประมาณสามเมตรได้นะแล้วคุณดูตรงใบเขาดิใบด่างเป็นริ้วขาวขาวขาวทุกใบนี่ดูดิอีทชี้ยายอีทบอกนี่นี่นี่มาดูมะยมฉันมาดูมะยมฉันจ้า
ค่ะ เออ
อา งั้นขอดู
ยายอีทเล่าบอกว่าปลูกมะยมเอาไว้คู่กันสองต้นคือมะยมเนี่ยมันความหมายดีเขานิยมปลูกกันในบ้าน
ครับ ก็จะทำให้มีแต่คน
นิยมชมชอบ
อ
นั่นไง
นะคะเขาบอกว่าปลูกคู่กันไว้สองต้นมาเป็นสิบปีแล้ว
า
ครับ
ตอนแรกๆมันยังเขียวอยู่เขียวปกติเลยเนี่ยคุณดูนะพอ
นะ ปกติเป็นอย่างเงี้ย
ใช่สักพักหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมา
อืม
ยังไง
มะยมต้นขวาเนี่ยใบมันเริ่มกลายเป็นใบด่าง
อุ๊ย
เออ
แรกๆด่างเฉพาะล่างๆก่อน
ค่ะ
จากนั้นลามไปเลยด่างกันไปทั้งต้นเลยคุณเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวทำยังไง
เออ
ยังไง
วิ่งมาขอดูไง
เออ
และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่า
ต้องมาแล้ว
เฮ้ย
งวดนี้ต้องมาละต้องเสี่ยงละทั้งเลขที่บ้านเลขอายุยายอีทะเบียนรถกระบะอะไรก็ว่ากันไปมีทะเบียนเออทะเบียนรถกระบะเข้ามา
อา
อุ๊ย
ยายก็ไปยืนตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เออ
เขาก็โหโฟกัสหลังยายอย่างเดียวอะ
อืม
<chuckles>
แล้วก็ยังมีทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านยายอีทอีก
เอา
อ
อ่ะนั่น
มอไซค์ก็เอา
า
ยายยืนตรงไหนคือ
ปกติมันจะเขียวหมดอะเนาะ
อุ๊ย
คือยายเป็นแบบเป็นอินฟูอ่ะเป็นผู้ทรงอิทธิพลอ่ะยายยืนตรงไหน
เออ
มันด่างเงี้ยเนาะ
คือคนเห็น
ปกติมันจะเขียวหมดอะเนาะ
อะไรรอบตัวยายได้หมดเลย
เออ
อย่าบอกนะมีอีก ไปยืนหน้าบ้าน
มันด่างเงี้ยเนาะ
ก็บ้านเลขที่
ให้ติดบ้านเลขที่
ปกติมันจะเขียวหมดอะเนาะ
ก็บ้านเลขที่ยายอีทก็บอกไปแล้ว
เออ
ยายยืนหน้ารถกระบะทะเบียนก็เป็นประเด็นยายยืนข้างต้นมะยมเอามอไซค์ข้างหลังก็มีทะเบียน
มันด่างเงี้ยเนาะ ปกติมันจะเขียวหมดอะเนาะ
เออ มันแหม
ยายนะ
เนี่ย ยังไง
ยายรู้ตัวไหม
ยาย
เป็นข่าวทุกจุดเลย
ว่ายายดังแล้ว <chuckles>
ยายยืนตรงไหนเป็นประเด็นเป็นกระแสไปหมดเลยยายอีท
เออ <laughs> เฮ้ย
เอ้ย
ว่างๆมายืนที่ไทยรัฐหน่อย
เออ อยากให้เป็นกระแส
เออ เดี๋ยวยายก็จะไปยืนหน้าป้าย
อยากเป็นกระแส
มันด่างเงี้ยเนาะ
สามสิบสองอีกอะ
ปกติมันจะ
เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ